จากวันแรกถึงวันนี้ก็เป็นพัฒนาการที่ดีเยี่ยมนะครับสำหรับ นักกีฬาที่เริ่มต้นใหม่ฉะนั้นพัฒนาการของเขาณปัจจุบันนี้ถือว่าดีเยี่ยมนะครับ
เขาเป็น หนึ่งในเอเชียซูเปอร์สตาร์อยู่แล้วเขายังมานั่งทำตรงนี้ถือว่าเขาเปิดใจกว้างมากครับ
บอกวันแรกกับวันนี้พัฒนาการคนละวันการสุวิชัย จะได้รู้จักภราดรบ้าง
วันนี้ก็เริ่มคุ้นมากกว่าเดิม เราเห็นพี่เขาทำยกล้อให้ดูคงต้อง ลองฝึกเวลาฝึกเอี้ยวฝึกเลี้ยวได้เร็วขึ้นเวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ภารกิจการเล่นเทนนิสบนวีลแชร์ของคุณบอภราดรเนี่ยเกมนี้มันเป็นเกมเล็กๆ
ครับ
แต่ว่าการที่จะเอาชนะใจตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่กว่ามาก
ซึ่งคนเราเนี่ยถ้าหากเอาชนะใจตัวเองได้ต่อให้แข่งแล้วแพ้ก็ไม่เสียใจครับ
แมตช์การแข่งขันที่กำลังจะถึงนี้ใครจะเป็นผู้ชนะครับ
สนับสนุนโดยโซดาสิงห์
เคยมีใครที่เลิกล้ำชนะตัวเองก็เพราะกล้าทำเราคนหัวใจสิง ต้องกล้าเดิน ต้องกล้าทำ ต้องกล้าลอง คนหัวใจสิง
ต่อไปจะเป็นการแข่งขันรายการพิเศษนะครับระหว่างคุณภราดร ศรีชาพันธุ์ สุดยอดนักเทนนิสที่สร้างความมหัศจรรย์ให้กับชาวโลก รวมทั้งคนไทยทั้งประเทศ จะประลองฝีมือกับคุณสุวิชัยเมืองพรหมซึ่งเป็นนักกีฬาวีลแชร์เทนนิสทีมชาติไทย ที่จะเดินทางไปแข่งขันที่กวางเจาในเดือนธันวานี้นะครับ ในระบบในการจัดการแข่งขันจะแข่งขัน 6 เกมนะครับ โดยคุณภราดรจะเป็นผู้เสิร์ฟก่อนนะครับ ตอนนี้ซุปเปอร์บอลนำแล้วครับ 40-30 ตอนนี้ซุปเปอร์บอลยิงตรงได้สวยมากครับ ปั่นหน่อยปั่นหน่อยโอ้ช้าไปนิดเดียวซุปเปอร์บอลต้องปั่นตัดมาหน่อย
ล้อฟรีล้อฟรี
เกมโดยสุวิชัยนำ 5-2 15 เท่า Come on ซุปเปอร์บอล
โอ้ no
0-30
พอเวลาเราเห็นลูกเทนนิสแล้วเนี่ย เราคิดว่าเราตีมันได้เราเคยตีได้เนี่ยแต่มันทำไม่ได้ ความสูงของลูกบอลที่เราเคยตีอยู่ระดับเอวเนี่ยตอนนี้มันมาอยู่ในระดับหัวไหล่ แล้วการหมุนตัวการถ่ายเทน้ำหนักมันไม่ได้อย่างที่เราไม่ได้ตามใจต้องการ
คุณภราดรจะเป็นผู้เสิร์ฟก่อนนะครับ อย่าเกรงอย่าเกรง ตอนนี้ซุปเปอร์บอลเอาจริงแล้วครับ ทีมและเส้นโดยคุณสุวิชัยเมืองพรหม ชนะซุปเปอร์บอลด้วย
ยินดีครับยินดีครับ
สกอร์ 6-2 เกม
เอาครับครับ
มีด้วยกันไม่เกินสองมือเท่ากันทั้งนั้นเธอและฉัน ความตั้งใจทุ่มเททุกอย่างหมดใจเท่านั้นที่เปลี่ยนจากฝัน ให้เป็นเรื่องจริง
ท่องแต่คำนี้ว่าอุปสรรคมีไว้ให้เอาชนะในทุกสิ่ง
หัวใจมีความดีงามผสมความเป็นตัวจริง
ดีใจที่ได้สัมผัสความรู้สึกจริงๆ การที่ได้นั่งวีลแชร์มาประมาณ10วันเนี่ยก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะกับชีวิตนะครับ ได้เป็นส่วนหนึ่งกับการที่ได้ทำกิจกรรมที่ เรียกว่าอย่างเล่นกีฬาวีลแชร์เนี่ยก็เป็นกีฬาที่นักกีฬาต้องเรียกว่าสวมหัวใจสิงห์นะครับ
ไม่เคยมีใครที่เลิศล้ำชนะตัวเองก็เพราะกล้าทำเราคนหัวใจสิง
ผมว่าผลการแข่งขันที่เราได้ชมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับยังไม่สำคัญเท่ากับสิ่งที่คุณบอล ภราดรได้เรียนรู้จากความกล้าในการทำภารกิจครั้งนี้ครับ
นอกจากคุณบอลจะได้เรียนรู้แล้ว
ครับ
เราสองคนก็ได้เรียนรู้จากภารกิจของคุณบอลด้วย และท่านผู้ชมก็ได้เรียนรู้ไปด้วยเช่นเดียวกันครับ
ซึ่งจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ครับคุณบอลเคยมีความกล้าที่จะตามความฝันของตัวเองและได้ทำได้สำเร็จมาแล้วคือการเป็นนักเทนนิสระดับโลกมาในครั้งนี้เขากล้าที่จะสอนตัวเองให้รู้มากขึ้นเกี่ยวกับการใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท
นี่ก็คืออีกหนึ่งความกล้าที่มาร่วมสร้างปรากฏการณ์กับเราในรายการต้องกล้าครับ
ติดตามภารกิจความกล้าที่กำหนดด้วยหัวใจของพวกเขาเองได้ในรายการนี้ทุกคืนวันพุธเวลา 4 ทุ่ม 20 นาทีทาง Modern Nine TV
การกล้าทำในสิ่งที่ดีสามารถเปลี่ยนตัวคุณและเปลี่ยนสังคมไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเสมอครับ
สิ่งใดที่คิดว่าดีต้องกล้าทำสวัสดีครับ
ต้องกล้าทำ ต้องกล้าหน่อย คนหัวใจสิ ต้องกล้าหน่อย ต้องก ต้องก้าวไป คนหัวใจสิ
หัวใจสิ
คนหัวใจสิ
หัวใจที่เปี่ยมสุขก็คือหัวใจที่รู้จักพอ
ทั้งบ้านผมไม่มีใครเคยทำหรอกครับแบบนี้
แค่ขั้นแรกเนี่ยก็รู้สึกได้แล้วว่าไม่ใช่ง่ายเลย
ถึงแม้จะเป็นครั้งแรกในชีวิต ก็ คงจะจำไปจนตายนะครับ
ภาพเธอนอนน้ำตาตกใน ยังคงกลมลึกลงเข้าไปกัดกร่อน